โชคดีรับปีใหม่ครับสองสาวอุทุมพรพิสัยสุดเฮงร่วมบุญลุ้นโชคกับร้านธารากาชาดศรีสะเกษครับได้รถจักรยานยนต์กลับบ้านคนละคัน วันนี้ครับนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยนางสาวภัคนันท์ศิลาอาจนายกเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษครับได้ร่วมกันมอบรางวัลรถจักรยานยนต์ยี่ห้อซูซูกิสมาร์ท FI สีน้ำเงินครับราคา 45,000 บาทให้แก่นางสาวทองพูนวรเลิศอายุ 59 ปีชาวบ้านตาเกตหมู่ที่ 1 ตำบลตาเกตอำเภออุทุมพรพิสัยและก็มอบรางวัลรถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่าฟินสีดำมูลค่า 57,000 บาทให้กับนางสาวมณิตาจารุศิลป์อายุ 35 ปีชาวตำบลกำแพงอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษหลังจากมาเที่ยวงานกาชาดและทดลองซื้อบัตรมัจฉากาชาดภายในงานเทศกาลปีใหม่สีเผ่าไทยศรีสะเกษประจำปี 2568 ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 26 ธันวาคม 2567 ถึงวันที่ 4 มกราคม 2568 ณ บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษครับ โดยนางสาวทองพูนวรเลิศผู้โชคดีก็บอกว่าตนมาเที่ยวงานและก็ลุ้นรางวัลทุกปีแต่ไม่เคยได้รับรางวัลใหญ่อะไรเลยครับแต่ก็ชื่นชอบได้ร่วมทำบุญลุ้นโชคกับร้านธารากาชาดปีนี้จึงมาลุ้นอีกปรากฏว่าโชคดีครับได้รางวัลใหญ่เป็นรถจักรยานยนต์รู้สึกดีใจและก็ตื่นเต้นมากๆเพราะว่าจ่ายไปเพียงแค่100 บาทแต่ก็ได้รางวัลใหญ่ครับรถจักรยานยนต์มูลค่ากว่าครึ่งแสนเป็นของขวัญปีใหม่ขณะที่นายราเชนเสียงชอบอายุ 19 ปีชาวจังหวัดระยองที่ได้เดินทางมาเยี่ยมญาติที่จังหวัดศรีสะเกษและญาติพามาลุ้นเที่ยวงานเทศกาลปีใหม่สนใจอยากลุ้นธารากาชาดบ้างจึงไปซื้อบัตร 5 ใบครับ100 บาทปรากฏว่าได้รถจักรยานมูลค่าเกือบ 2,000 บาทตกใจนะครับและก็ดีใจมากๆเพราะไม่คาดว่าจะได้รางวัลอะไร ขอแค่ได้ลุ้นก็พอนับว่าเป็นของดีและเป็นรางวัลปีใหม่ที่ได้มาศรีสะเกษครับ ชัดชัยพรหมมาศถ่ายภาพสุวิชัยลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน